ผมกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้ก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งนะผมรุ่น เก้าสิบสอง นะครับผม วันนี้เรามาดูการแจกใบจบของนักเรียนรุ่น เก้าสิบสอง กันนะครับสำหรับวันนี้ก็จะพานักเรียนไปแคมปิ้งกันที่พร้าวนะครับเดี๋ยวเรามาดูความบรรยากาศ ความสนุกความบันเทิงความตลกความเฮฮาของนักเรียนรุ่นนี้กันนะครับแล้วครูจะเก็บความทรงจำสำหรับวันนี้ไว้นะครับผม กว่าที่เราจะได้มาเจอกันแต่ละครั้งจะไม่ อีกนานนะครับ ไปพวกเราเจอกันพวกเราไป เย่ตอนนี้เราก็ถึงแล้วนะครับสวนข้างหน้านะเดี๋ยวเราจะไปกางเต็นท์กันนะครับเดี๋ยวเราจะต้องรอสมาชิกของพวกเราก่อน วันนี้เรามีเสบียงเพียบเลยนะ เดี๋ยวเรามาดูเสบียงเราซะก่อน วันนี้รุ่นนี้จะกินหมดไหม เสบียงเรานะ เต็มลำรถนะวันนี้ บรรยากาศดีมากเลยที่เนี่ย โอเคครับเดี๋ยวเรารอเพื่อนๆเรามาก่อนคืนนี้วันเสาร์นะมีคอนเสิร์ตอยู่ตรงนู้นลานตรงนู้นนะครับ เดี๋ยวคืนนี้เรามาดูบรรยากาศกันพวกเราไป โอเคตอนนี้เราก็มาครบแก๊งกันแล้วครับเริ่มทยอยมากันละ นี่โอ้โหมาถึงครับ เอ่อโชว์กันแล้วโชว์กันแล้วดูครับรุ่นนี้จะเป็นไงกันบ้าง อ่าเดี๋ยวเราเตรียมเสบียงก่อน โอเคเดี๋ยวเราไปช่วยกันตั้งแคมป์ก่อนนะครับ โอเคครับผมเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศกันนะครับที่นี่นะครับผมเรามาสอบถามก่อนวันนี้เราจะมีเมนูอะไรบ้างนะครับ นี่ยศนะครับยศตอนนี้ยศยศทำอะไรอยู่ครับ
กำลังทำไม้ไม้เสียบหมูครับผม
ไอเสียบหมูนะครับผม
ครับผม
เมนูเมนูหมูวันนี้มีอะไรบ้างครับ
วันนี้เมนูเมนูย่างหมูครับ
ย่างหมูนะครับ
แล้วก็ ไอ้พี่มีอย่างห้องเหรอ
อ้าว
อ๋อ มีกุ้งด้วยครับกุ้งย่างกุ้งครับ
มีกุ้งนะครับผมมีกุ้งเลยนะครับ
ครับผม
วันนี้เราจะมีแอลกอฮอล์ไหมครับ
ไม่ครับไม่ไม่เหลือครับ
งั้นเรามาสัมภาษณ์แต่ละคนกันนะครับว่ามีหน้าที่อะไรกันครับ ชามีหน้าที่อะไรครับวันนี้
ล้างผักครับ
ล้างผักนะครับผมคนนี้ล้างผักครับ ชอบกินผักครับชอบกินผักนะครับ คนนี้นะครับ หน้าที่ของอีกคนหนึ่งนะครับ นี่นี่นี่หนูหนู วันนี้มีหน้าที่อะไรครับ
เดี๋ยวก่อฟืนเตรียมย่างหมู
เดี๋ยวก่อฟืนนะครับ
ย่าง
อันนี้คนหาฟืนนะครับ
ย่างหมู
คืนนี้จะต้องเปิดเพลงคนหาฟืน อ่าต่อไปนะครับ คนลุงลังครับ นี่มีหน้าที่อะไรครับ
กินค่ะ กินอย่างเดียวมาเกิดมาเพื่อกินค่ะ
กินไหม อ๋อคืนนี้คืนนี้จะเต้นไหมครับคืนนี้มีเวทีด้วยนะคืนนี้
ตอนจะไม่เมาค่ะ
ตอนจะไม่เมานะครับวันนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า ว่าน้องออนจะจะดิ้นยังไง <laughs> โอเคครับผมส่วน อีกคนหนึ่งนะครับเรามาดูอ่า มีหน้าที่อะไรครับวันนี้
นี่นะครับเรามีหน้าที่ entertain ทุกคนครับให้สนุกสนานกับบรรยากาศแถวนี้ครับ
หมดแก้วหมดแก้วหมดแก้ว
ได้ก่อน เดี๋ยวมันเป็นฟองกินไม่เป็น
ถึงแก้วมันเล็กว่ะ โอ้ หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วชาหมดยัง โอ้ ยังไม่ทันเก็บเลยยังไม่ทันเก็บเลย บรรยากาศยามค่ำคืนนะครับ แต่ละคนก็ มีหน้าที่ของตัวเองเหมือนเดิม ตอนกลางคืนเราก็จะมีหน้าที่ของใครของมันนะครับ เรามีนักร้องส่วนตัวนะครับผมนี่เรามีนักร้องส่วนตัวด้วยนะครับมีคนละคนครับ บรรยากาศยามค่ำคืนนะครับพวกเรามีประมาณนี้นะครับ ช่วงนี้ก็
คำถามของวง
นี่วิดพื้นเมื่อเช้าเป็นไงล่ะครับ
ขอบคุณขอบคุณของทุกคนที่ดัง
ขอบคุณรุ่นนี้ทำให้เราได้มาเจอกันนะครับผมเดี๋ยวรุ่นหน้าเดี๋ยวดูกันต่อนะครับเป็นยังไงครับ วันนี้เราก็ขอตัว พักผ่อนกันเพียงเท่านี้นะครับผม
ตอนตายอะเขา เขามานั่งเรียนอะไรอ่ะก็ รถขา รถขา มาเต้นหน่อยสิคะ
ครับผม นี่ก็เป็นบรรยากาศนักเรียน รุ่น เก้าสิบสอง นะครับ บรรยากาศคร่าวๆแล้วผมครูก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับผม ที่ได้มาเจอกันนะครับ ครูขอให้พวกเราจบไปเปิดร้านรวยๆเฮงๆกันทุกคนนะครับ มี อะไรสอบถามได้ตลอดเลยนะครับสวัสดีครับ